คือการหายตัวไปเมื่อปี 1937 ของนักบินหญิงคนดังระดับโลก Amelia Earhart นะครับ ตอนที่เธอกำลังพยายามบินรอบโลกมันยังเป็นเรื่องที่แบบ โคตรน่าสนใจ แล้วก็มีคนพยายามไขความลับกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย เอาล่ะ ประเด็นแรกเลยคือต้องรู้ก่อนว่า Amelia Earhart นี่เป็นใครสำคัญยังไงเธอเป็นนักบินหญิงอเมริกันที่แบบสุดยอดมาก เป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จในปี 1932 แล้วก็ยังเป็นคนแรกที่บินเดี่ยวจากฮาวายไปแคลิฟอร์เนียในปี 1935 ด้วย เธอเลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความกล้า การทลายกำแพงเรื่องเพศไปเลย คือในปี 1937 เนี่ย เธอตั้งเป้าจะบินรอบโลกตามแนวเส้นศูนย์สูตร ไปกับผู้นำทางชื่อเฟร็ดนูนัน แต่แล้วเครื่องบิน Lockheed Electra 10E ของพวกเขาก็หายไปเฉยๆ วันที่ 2 กรกฎาคม แถวๆเกาะฮาวแลนด์ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งจริงๆ เป็นจุดที่ต้องแวะเติมน้ำมันแท้ๆ สหรัฐนี่คือค้นหากันยกใหญ่เลยนะครับ ใช้เงินไปเยอะมาก แต่ไม่เจออะไรเลย ประเด็นสุดท้ายครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นปริศนาสุดๆละ ว่าหายไปไหน มันมีทฤษฎีหลักๆ อยู่ 3 อย่าง อย่างแรกที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน คือเครื่องบินน้ำมันหมด ไม่ก็มีปัญหาอะไรสักอย่าง แล้วก็ตกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิก อย่างที่ 2 คือเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะลงจอดฉุกเฉินบนเกาะการ์ดเนอร์ ที่ตอนนี้เรียกเกาะนิคูมาโรโร แล้วก็เสียชีวิตที่นั่น ซึ่งมันก็มีหลักฐานบางอย่างที่เจอแถวนั้นที่อาจจะเกี่ยวกันอยู่บ้าง แล้วก็อย่างสุดท้าย อันนี้ออกแนวทฤษฎีสมคบคิดหน่อย คือว่าโดนทหารญี่ปุ่นจับตัวไป แต่ว่าอันนี้ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันแบบจริงๆ จังๆ เลยครับ ก็นั่นแหละครับ การหายตัวไปของ Amelia Earhart กับเฟร็ดนูนันและยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์การบิน ที่ยังไม่มีใครให้คำตอบสุดท้ายได้จริง ๆ สักที